ต่อเนื่องไปท่านผู้ชม การกู้ภัยที่อาคารสตงถล่ม ตอนห้าโมงครึ่งเนี่ยรถแบ็คโฮกู้ภัยเปิดโพรงสำเร็จได้ที่โซนดี และเป็นโพรงขนาดใหญ่
ค่ะ
ทีมค้นหาก็พยายามจะตรวจสอบเรื่องผู้รอดชีวิต ที่คิดว่าน่าจะติดค้างบริเวณนี้
ลองดิ
ขณะที่เพจสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้โพสต์คลิปว่าตอนหกโมงเย็นเจาะเข้าไปที่โซน ซี ถึงผนังลิฟต์ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งที่สุด
ซึ่ง ที่ผู้ประสบภัยอาจจะอยู่ตรงนั้นค่ะ
หลังจากสแกนเจอและใช้สุนัขเคนายดมกลิ่นแล้วมีปฏิกิริยาน้องไบรท์
ก็เจาะเข้าไปประมาณ แปด เมตรนะคะ เจาะเข้าไปอีกประมาณอีก หนึ่งถึงสอง เมตร จะถึงผนังลิฟต์จุดที่คาดว่าจะมีคนอยู่
แล้วก็ยังใช้กล้อง
กล้องไวบราสโคปค่ะในการค้นหา เป็นอุปกรณ์ที่ทางทีมยูซ่าสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช้เข้าไปในที่แคบที่มืดที่มีความเสี่ยง
ทุ่มสิบห้านาที กู้ภัยเพชรเกษมภัคพลบอกกับนักข่าวของเราตอนที่ค้นหาที่โซนดี ระบุนะครับว่าด้านในนั้นเนี่ยมันมีโพรงตรงโซนดี ใช้เวลาในการขุดประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่อยากเรียกโพรงอยากจะเรียกว่าอุโมงค์แห่งความหวังเพราะมีขนาดใหญ่มาก ตอนทุ่มสิบนาทีเนี่ยเครื่องจักรหยุดทำงานเพราะมีทีมงานเข้าไปในอุโมงค์ หวังว่าจะพาเข้าไปพบผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่และยังรอดชีวิตอยู่ด้านในเพื่อจะช่วยออกมา ปฏิบัติการค้นหาเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนหลักคือ B C D ส่วน A เนี่ยยุติการค้นหาเพราะไม่พบสัญญาณชีพ ทั้งนี้ในอุโมงค์ที่ว่านี้เนี่ยมีอากาศร้อนและมีกลิ่นอับ
ไม่ทราบว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในเวลาต่อมากู้ภัยหลายหน่วยตอนสักเกือบสี่ทุ่มเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ทั้งไทยกับนานาชาติยังคงเร่งรื้อซากปรักหักพังและใช้เครื่องหนักเครื่องจักรหนักเจาะตัดเหล็ก เพื่อเปิดทางกับการค้นหาผู้สูญหายเพราะนี่มันเป็นโพรงหรือจะเป็นอุโมงค์ก็ตามจริงๆต้องเรียกเป็นโพรงท่านผู้ชมฮะ ยังไม่พบรอดชีวิต ขณะที่คุณชัชชาติ อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชม อ่าก็ติดตามสถานการณ์นี้ด้วย ขณะที่ในเวลาต่อมาเนี่ย อ่าทีมเคนอ่าทางด้านของห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่ม กู้ภัยอิสราเอล ได้มุดเข้าไปใต้ซากโซนบี
เข้าไป โดยด้านนอกเนี่ยส่งท่ออากาศสีเหลืองเข้าไปด้านในนะคะหลังจาก
เพื่อจะตามหาเสียง
ได้ยินเสียงซึ่งฟังดูมันเหมือนเสียงคำว่าช่วยด้วยเนี่ยค่ะ ได้ยินเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว
นั่นแหละไอ้คลิปที่เรานำเสนอนั่นแหละ จะตามหาเสียงนั้นน่ะที่เสียงว่าช่วยด้วย และประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ก็จะปรากฏภาพเครื่องจักรหนัก เข้าไปดึงซากปูนท่านผู้ชม เพราะคนเนี่ยมันไปทำอะไรไม่ได้จริงๆกับเครื่องจักรหนัก อันนี้ขออนุญาตทางเพจอีจันสักหน่อย ต่อมาตีสาม ครึ่ง คุณอันวุฒิโพอภัย กู้ภัยร่วมกตัญญูรายงานว่าทีมเคนายสุนัขค้นหาหกตัวถูกเรียกตัวกลางดึก
เพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่เข้าไปหาคนหายใต้ซากตึกจุดที่เป็นโพรงเหนือโซนดีด็อกค่ะ
ขณะที่ตีสี่ครึ่ง
เครื่องจักรหยุดทำงานค่ะสุนัขเคนายเข้าพื้นที่โซน บี แล้วก็ส่งเสียงเห่าตรงจุดที่เป็นบันไดหนีไฟนะคะ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าเข้ามาแต่ว่าตอนตีสี่ครึ่งที่เคนายเข้าไปเนี่ยมันเห่า
อืมอ่ะ ท่านผู้ชม เคนายมันเห่าก็แปลว่ามีสัญญาณ ยังต้องรอกันนาทีต่อนาที อย่างที่บอกไปนะครับ มันเข้าสู่วันที่แปดแล้วในวันนี้ ถ้าพูดถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันเลยมานานแล้วเพราะเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือสามวัน ก็จะปิดเบรกนี้ ด้วยภาพของทีมกู้ภัยจีน ช่วยเหยื่อแผ่นดินไหวผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งเป็นชาย ขึ้นมาจากซากปรักหักพังของโรงแรมที่ถล่มในมันดาเลย์ ท่านผู้ชม นี่คือผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงแล้ว นี่คือผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงแล้วที่จีน
แล้วเป็นคนรอดชีวิตคนที่เก้านะคะ
He is very strong. He has been there for a long time.
อันนี้คืออาคารในมันดาเลย์ท่านผู้ชม นี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงไปแล้ว ก็พบผู้รอดชีวิต
คือกู้ภัยชาวจีนเนี่ยตรวจพบสัญญาณสิ่งมีชีวิตในซากปรักหักพังอยู่ห่างจากทางเข้าโรงแรมที่ถล่มลงมาเนี่ยประมาณสิบเมตร
พอเข้าไปในชั้นสาม
กู้ภัยก็หานะคะแล้วก็พบทางเดินที่มันผ่านอาคารที่ถล่มลงมา แล้วได้ยินเสียงเคาะเบาๆค่ะ
นี่ไง แล้วก็นำทางเข้าไปในจุดที่ติดค้างซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ผลักซากปรักพังบนชั้นสอง เข้าไปในชั้นสามก่อนแล้วเจาะรูขนาดใหญ่
ที่ประตูเพื่อที่จะไปจุดเหนือตำแหน่งที่ผู้รอดชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
ชายคนนี้อาการคงที่ เมื่อพบผู้รอดชีวิตทีมกู้ภัยจีนก็ปลอบใจเขาและเริ่มขยายรูบนพื้นอย่างระวัง ทำงานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งขยายรูให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซน ผ่านไปสามชั่วโมง
ดึงออกมาได้สำเร็จนะคะเป็นชายชาวเมียนมาอายุห้าสิบสองปีค่ะ ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ
นี่คือที่มันดาเลย์ ผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงช่วยผู้รอดชีวิตชาวเมียนมาขึ้นมาจากใต้ซากอาคารโรงแรม เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ